โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผม uke-uke กันอีกเช่นเคยนะครับผม นะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน miniworld BlockArt นะครับผมใน map Lucky Block นะครับผมใช่แล้วเราจะมาเปิด Lucky Block ในเกม miniworld BlockArt กันนะครับจะเป็นยังไงก็มารับชมกันเลยว้าวว้าวมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่ง ผมทราบมาคร่าวๆว่า ลัคกี้บ้อก ของ miniworld เนี่ยขุดนานชิบหายเลยนะครับนานขนาดไหนเรามาลองจับเวลากันไหมนะโอเคเดี๋ยวเราจะรอให้มันเหลือห้าสิบเจ็ดนาทีนะแล้วเรามาดูกันว่ามันจะแตกเมื่อไหร่นะครับห้าสิบเจ็ดนาทีเราค่อยเริ่มขุดนะโอเคไหมสองหนึ่งโอเคขุด สองวิสามวิ สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เอ่อประมาณแปดเก้าวิหรือสิบวิประมาณนั้นอะคือนานโคตรโคตรเนี่ยครับโอ้โหแล้วก็จะเปิดไปยันนู่นโอ้โหใช้เวลากี่นาทีเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งคือเราเปิดมาปุ๊บเราจะได้มาเป็นลัคกี้บ็อกแบบนี้นะครับคือมันไม่ได้เปิดให้เลยเราต้องมานั่งกดเองแล้วถ้าข้างในมีอย่างนี้โอ้ต้องมานั่งสุ่มอีก ประเภทสุ่ม drop ของ เนี่ยมาให้เราเลือกนะครับมีโอกาสได้รับของข้างล่างหนึ่งชิ้นโอเคอะได้มาได้ random สองคูณหนึ่งโอ้มีโอกาสได้รับของชิ้นนี้เปิดเออได้ชุดเพชรนี่มันต้องมานั่งเปิดอย่างนี้ครับมานั่งเปิดรัวๆนะครับผมได้ชุดเพชรมาโอเคมาเรามาเปิดกันเลยดีกว่าอย่ารอช้าครับผมแม่งโคตรจะนานเลยนะ <laughs> นานจริงนานจะจัดเลยนะครับแบบกว่าจะไปถึงตรงนู้นได้โบ๊ะได้อะไรฮึ ซุ่มซุ่มอีกทีนึงอ้าได้ลัคกี้บ็อกอีกหนึ่งทีโอ้ my god กูต้องมานั่งขุด <laughs> ขุดซ้ำขุดซ้อนขุดซ้อนเงื่อนสุดยอดไปเลยนะครับสุดยอดไปเลยมาโบ๊ะได้มาอีกซุ่มอีก random วิ วิอะไรอ่ะวิดาบ วิดาบอะไรเนี่ย Aqua Sword damage หกสิบ skill ไว damage ฟิงนี่ฟันอย่างนี้ได้ด้วยโอ้โหมีแบบเอฟเฟกต์สุดยอดเลย มา สุ่มต่อเราได้ดาบแบบเท่มานะครับหกสิบ damage ดาบเท่มากเลยนะเมื่อกี้คือแบบของในกล่องคือแบบสวยทุกอันเลยสุ่มต่อชวิงได้อ้ามาหนึ่งเออต้องเปิดอีกหนึ่งรอบถ้าคือได้กล่องที่มันคือว่าโอ้อย่างเงี้ย U H H อ่ะคือเราต้องสุ่มอีกหนึ่งรอบครับทุกคนครับเราต้องมานั่งขุดใหม่ซึ่งแม่งเสียเวลามากนะมาต่อ ฮึ random สองคูณหนึ่งเยี่ยมได้อะไรได้หมวกเพชรโอเคไม่ซ้ำไม่ซ้ำถือว่าผ่านนะขุดต่อมาดูว่าผมจะได้ครบเซตไหมนะมาลุยจริงๆงานแบบเนี้ยมันเอาไว้เล่นด้วยกันหลายคนนะครับผมแต่ว่าผมไม่มีคนเล่นเอ่อมินิเวิลด์เป็นเพื่อนนะครับก็ตามนั้นแหละนะมาคุยคนเดียวงงเหงาเศร้าใจ <laughs> กระโดดตายดีไหมเนี่ย เปิดอ่าสุดยอดไปเลย ดวงดีอะไรเช่นนี้ <laughs> ขุดซ้ำขุดซ้อนแล้วมีเวลาห้าสิบสี่นาทีโอ้ my god ฉันใช้เวลาไปมหาศาลมากกับการขุดเปิดแรนดอมสามคูณหนึ่งอ่าได้น้องไก่ได้เนื้อไก่มากินสุดยอดไปเลยนะขุดต่ออย่ารอช้าตื้อตื้อเพลงแม่งจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยโอ้มาซุ่มเปิดชื่อแรนดอมสวยเนี่ยเนี่ยเห็นปะของดูดีทุกอันเลยนะมีคาถานี้ด้วยอ่ะ <laughs> คาถาเนี่ยการ capture ซากุระเนี่ยอะไรพวกนี้ใช่เลยจัดเลยปิงโอ้คาถาพิธีเคียวทำอะไรได้ยิงเวทเหรอไหนอ่านสิ skill poison enemy อ๋อยิงพิษโอเคยิงพิษคาถาติดพิษนั่นเองนะฮะไปสุ่มต่อคิดว่าเราน่าจะสุ่มให้ดูแบบพอเป็นพิธีนะคงไม่เปิดหมดหรอกนะเพราะคิดว่ามันนานมากๆเลยนะครับสามหนึ่งอืมได้น้องไก่มาอีกแล้วนะครับน้องไก่คูณสองบะอะไรเอ่ยปิ้งอ่าธรรมดาขุดใบเอออันนี้คือเกลือเกลือแบบเกลือจัดๆเกลือจริงๆเกลือแท้จริงเลยนะเบาะเบาะสามคูณหนึ่งอืมขนมปังได้ขนมปังมากินทุกคนสุดยอดเฮ้ยจ้ะปิ้งปิ้งเอ้ยคาถาเซรามูนหรือเปล่าคาถาอะไรไม่รู้อ่ะอ่านก่อนดิ increase เอช พี เฮ้ยคาถาฮิวนี่ฮิวสิบวิสุดยอดไปเลยต้องชาร์จยิงเลยทุกคน enjoy ด้วยนะไปถึงไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมีขึ้นข้างบนอยู่โอ้โหโคตรไกลเลยเปิดแรนดอมสาวคนหนึ่งเยี่ยมได้ไก่มาอีกแล้วเออเรามันมีกล่องที่สุ่มเพชรสุ่มอาวุธสุ่มของกินแล้วก็กล่อง R นะครับมันมีแค่สี่อย่างนะครับคือลัคกี้บ็อกซ์มันมันสุ่มของไม่ได้เยอะนะนี่สาวคู่หนึ่งเนี่ยอาหารนี่ได้รับไก่ย่างหอมๆนี่เปิดร้านขายไก่ย่างได้เลยนะตอนเนี้ยนะยี่สิบตัวเนี่ย <laughs> ตัวละห้าสิบบาทจ้าเจ๊งนะครับจริงๆไก่ย่างสมัยนี้ตัวเท่าไหร่วะร้อยกว่าบาทนะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเนี่ยอะไรประมาณนั้นแหละเฮ้ยคือกล่องมันมีแสงด้วยนะทุกคน random สามคูณหนึ่งปิ๊งได้ขนมปังเยี่ยม save ตัวนี้โหแล้วมีปลากัวแล้วมีปลากัวด้วยทุกคนคือมันไม่ปล่อยให้เราวิ่งง่ายๆ โอ้ my god มันไม่มีให้เราปล่อยแบบวิ่งชิวๆแล้วพากัวเกมนี้คือวิ่งอย่างยาก random หนึ่งคูณหนึ่งได้อะไรคาถาอะไรอีกแล้วคาถาพิษอุ้ยได้ซ้ำอ่ะผมอยากเก็บคอลเลกชันอาวุธให้มันครบๆ <laughs> กระโดดทุกครั้งผมเสียวทุกครั้งเลยนะครับผมไปเลยครับเบอ random สามคูณหนึ่งเยี่ยมไปต่อฮึจ้าขุดต่อมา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 เลยมาเลยบอเพี้ยสามคูณหนึ่งของกินอีกแล้วนี่คราวนี้เปิดร้านเบเกอรี่ <laughs> ขนมปังมายี่สิบอันขายเลยไอ้นี่ไงเคบับไหมขายเคบับไหมมันก็แซนด์วิชไก่อะไรเงี้ยนะเออนะธุรกิจครอบครัวไหมล่ะมีทุกอย่างเปิดโชว์ขนมปังแซงนะตอนนี้ขนมปังแซงนะครับผมธรรมดาที่ไหนอะอาชัปปะดาเฮ้ยซุ่มปิ้งอ่า <laughs> เกลือแดก ชุบชับพดับชับชุบชุบชับพดับชับชุบมันจะมีใครสอุ้ย กางเกงว่ะไม่ซ้ำว่ะมันจะมีใครซวยแบบแบบอันนี้ไหมอ้ารัวๆ <laughs> อ้าแบบอ้าแล้วอ้าอีกอ่ะนะมันจะมีใครซวยขนาดนั้นไหมคือแค่ได้อันเดียวผมก็กำหมัดแล้วถ้ามันได้แบบสองสามอันติดนี่คือแบบทุบคีย์บอร์ดทิ้งอ่ะจริงๆ <laughs> มาอ้าดีไออาอาติดกันอาติดกันแต่ว่ามันไม่ใช่กล่องเดียวนะถ้าขุดอันนี้แล้วได้อาอีกอันนั้นค่อยกำหมัดนะแต่นี้มันคืออีกกล่องหนึ่งไงเออปรากฏว่าเนี่ยมาแล้วสุ่มละอามาติ้งโอ้ยโชคดีอาไปมาอุ้ยแต่ของซ้ำว่ะ ได้รองเท้าเอ้ยได้กางเกงซ้ำกางเกงเราเพิ่งได้มาตะกี้นี่เองขุดต่อ เฮ้ยเราจะผ่านชั้นกระโดดแบบทางตรงแล้วน่าจะเป็นชั้น step แล้วต่อไปโบ๊ะเนี่ย เดี๋ยวจะมีจุด save แล้วก็ขึ้นน้ำไปโอเค โบ๊ะ random สามโอเคไก่ย่างหอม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 มาละมึงหอมฉุยเลย ไปเพี้ยพัวเพี้ย random สามเพี้ยไก่ย่างหอมหอมไก่ย่างหอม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 เลยมานี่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 มา <laughs> อุ้ยได้ผมเช็ดเท้าด้วย สองหนึ่งอืมได้หมวกหมวกมีแล้วอ่ะขาดรองเท้าอ่ะขาดรองเท้ากับผ้าคลุมอ่ะ หมวกมีแล้วไม่เอาจะอ้า เรียบร้อยแตก <laughs> อ่ะสุดท้ายได้เกลือแต่คือมันยังดีนะคืออย่างอันอื่นอ่ะคือลัคกี้บล็อกของอย่างอื่นอ่ะมันแบบเกลือแล้วมันเกลือเลยไงแต่นี้เกลือแล้วเราต้องมานั่งมีใครซวยไหมที่ได้อาสองอันติดนี่ไงครับ ผมทำให้ดูแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะไม่เปิดกาชา Game ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่าผมรู้เลยนะครับว่าโอ้โห สามอา สามอามาเลยโอ้โห เกลือจะจัดเกลือที่สุดเกลือในโลกไปเลยโบ๊ะโอ้ ค่อยยังชั่วโอ้โหแล้วยังได้ของซ้ำมาอีกนะสุดยอดไปเลยสุดยอดที่สุด ขนาดเล่นลัคกี้บ็อก ยังต้องมานั่งปากกลัวมานั่งเสียวตก <laughs> ปล่อยกูไปเล่นแบบธรรมดาก็ไม่ได้ โอ้ยลอยขึ้นข้างบน ดุมดำดุมดำเฮ้ยอันสุดท้ายแล้วปะ เฮ้ยหมดแล้วเหรอ เฮ้ยก็สุดท้ายแล้วดิอันสุดท้ายนี่เกลือยับเลยนะ <laughs> ได้ของไม่ครบอ่ะทุกคน ผมเสียใจที่ผมหาของมาให้ทุกคนไม่ครบ เพราะว่าผมเกลือได้แต่ของกิน นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  อ้า ยังมีอีกเหรอ <laughs> นึกว่าหมดแล้ว นึกว่าจบแล้ว นึกว่าความทรมานนี้จะจบ เป็นพ่อค้าขายไก่ย่างอีกแล้ว เออโอ้โห มีกี่ด่านวะเนี่ยโอ้ my god อ่าเกลือเด็ก เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน ทนเปิดไปเพื่ออะไร เฮ้ยอะไรได้ดับดับซ้ำขอไม่ซ้ำได้ไหม อะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำอ่ะเข้าใจปะ ผมอยากเก็บอย่างน้อยขอชุดครบก็ยังดี อ่า เกลือเด็ก อีกแล้ว เกลืออีกแล้ว สามห้าแล้วนะอย่างละสามห้าแล้วนะของกินนะ ขอพวกชุดพวกอาวุธก็ยังดีแล้วแบบไม่ซ้ำอ่ะโอ้โหโอ้โห สุดยอดไปเลย มันสุดยอดที่สุดในโลกเลยนะดองเค็มกันเลยทีเดียวอุ๊ย โอ้ไม่มีแล้วว่ะมีแล้วว่ะเสื้อ โหรองเท้าก็ไม่ได้ผ้าคลุมก็ได้ นะขาดอยู่สองชิ้นเนี่ย ครบสองชิ้นผมปิดคลิปเลย เอาเด ดูซิว่ามันจะมาไหมดวงอะ อาวุธไม่ต้องครบหรอก ครบก็คงไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันจะไปครบได้ไงบ้าบอตั้งหลายกล่องแล้วก็หยุดได้อาสักทีนะแบบอาเยอะไปแล้วละอาแบบรัวๆนะโบ๊ะแรนดอมสาม <laughs> สามคูณหนึ่งขึ้นมานี่แทบจะปล่อยจอยทิ้งปล่อยเมาส์ทิ้งแต่ถ้ามันพังขึ้นมาแล้วรออะไรขุดอ่ะ สองหนึ่ง เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เสื้อโค้ทเลี่ยมเพชร ล็อกมุมมองไป ไปดูข้างหลังก็ไม่ได้ <sighs> อุตส่าห์ได้ผ้าคลุมมาแต่ดูไม่ได้นะฮะว่าเราใส่ผ้าคลุมอยู่สุดยอดที่สุดในลวกไปเลยขอกางเกง อ่า ขอเอ้ยไม่ใช่ขอกางเกงตีปากตีปากแต่ทีกางเกงมาสามตัวแล้วขอรองเท้าขอรองเท้าเพชร ขอรองเท้าเพชร ติ้งนอง รองเท้าอ้า ครบแล้วครบแล้วเว้ยเย่ได้ชุดเพชรครบแล้วเอาเป็นว่าไว้เจ้านี้ละกันดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันน่าจะอีกยาวไกลเลยหรือเปล่านะขอดูก่อน ฮึบ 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 ลองดูลองไปสุดทางดูเราได้ชุดเพชรครบแล้ว ถือว่า mission complete กูว่ายังว่ะ ผมว่ามันไปอีกนะดูทรงละ นี่อ่ะ อ้าว เอาหมดแล้วเหรอ อ๋อนี่คือหมดแล้ว อ้าวอ่ะแล้วกลับไปได้ด้วยอ่ะชิบหาย <laughs> โอเค แล้วผมก็ถือว่าภารกิจเราจบแล้วจริงๆเราเล่นต่ออีกสักหน่อยก็น่าจะเปิดครบทุกกล่องแล้วนะครับผมยังไงก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายวู้ฮู้